เปิดสามข้อเรียกร้อง กุ้งพลอย หลังยื่นฟ้องหนุ่มศรรามอดีตสามี เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนติดตามกันสำหรับเรื่องราวของกุ้งพลอย กนิษฐรินทร์ ที่ยื่นฟ้องอดีตสามีหนุ่มศรราม ข้อหากีดกันไม่ให้พบลูก เมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ก็ได้เดินทางไปขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ทางด้านหนุ่มศรรามได้มีการเปิดใจกับทางสื่อดัง เผยสิ่งที่กุ้งพลอยฟ้องตน กีดกันไม่ให้พบลูก ซึ่งตนไม่ได้ทำหน้าที่แต่ละคนมีตามที่บันทึกไว้หลังใบหย่า ลูกอยู่ในอำนาจการปกครองของตนแต่เพียงผู้เดียว อดีตภรรยามีหน้าที่แค่มาพบลูก แต่อดีตภรรยากลับมาขอศาลในข้อที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกีดกันคือ หนึ่ง ขอให้ลูกไปอยู่กับเขาทุกเย็นวันศุกร์ และวันจันทร์เขาจะไปส่งที่โรงเรียน สอง ทุกปิดเทอมหรือทุกวันหยุดเทศกาลต่างๆให้ไปอยู่กับเขา สาม เมื่อลูกไม่สบาย เขาต้องเป็นคนดูแล ซึ่งทั้งสามข้อนี้อยู่ในอำนาจการปกครองของตน ตนพร้อมต่อสู้ เพราะสิ่งที่ถูกกล่าวหามันไม่เป็นความจริง อย่างไรก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายนะคะ ขอให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีเพื่อน้องวีจิค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ